ครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์ Channel RL นะก็ อัปเดตสตาร์ทจากสี่แยก โรงพยาบาลหาดใหญ่นะครับผมจะเลี้ยวขวานะฮะ ผ่านด้านหน้าโรงพยาบาลหาดใหญ่ นี่นะครับ เป็นอย่างนี้เลยฮะ นี่เป็นถนนราชการนะครับจะเห็นได้ว่าโหข้างหน้ามีตลาดสดนะครับ นี่เยอะแยะเลยนี่เป็นเส้นหลักนะ วันนี้พาลูกมาหาหมอนะฮะแต่ก็หายไปเร็วๆนะฮะนิสลีน ผมก็นะรับหน้าที่ จัดไปต่อนะรถติดเยอะมากนะตรงนี้ เป็นเส้นหลักนะด้านหลังผมจะเป็น ถนนราชการเหมือนกันนะแต่ว่า ตรงไปเลยเนี่ยเมื่อวานออกข่าวนะ คงจะ ซื้อกลับบ้านแล้วได้สิ คราวที่แล้วก็กินในร้านนะ มีการความมั่นคงมาตรวจนะ เขาแค่เตือนก่อนนะไม่เตือนเดี๋ยว 20,000 นะ FC เอาละข้างหน้าไฟแดงนะครับ FC นี่คือข้างหน้าเป็นตลาดสดนะคราวที่แล้วปิดไปหลายละลอกนะฮะวันนี้เปิดหรือยัง นะดูสังเกต ล่มนะฮะถ้าล่มกลางหมายถึงว่าก็จะมี การเปิดนะครับ FC เอาละข้างหน้า traffic light นะ intersection นะฮะ9 3มีคนจอดซื้อของนะฮะ FC ต้อง เบี่ยงเล็กน้อยนะฮะ ต้องช่วยๆกันนะฮะไม่ว่ากันนะฮะนี่คือหาดใหญ่นะฮะ ในตลาดสด ไม่รู้มีอะไรนะมันค้างอยู่นะไปไม่ได้นะ เอาละผมจะเลี้ยวซ้ายนะ FC คันนี้เลี้ยวซ้ายด้วยนะครับก็ไม่เป็นไรถ้าตรงไปก็อีกเยอะนะนี่ข้างหน้านะมีร่มอยู่นะ FC เดี๋ยวว่ามีการขายเลยนะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วกันนะไม่เข้าไปแล้วนะเพราะมันจะติดนะครับ FC เราตรงไปนั่นจะเป็น Traffic Light นะ Extension สี่แยกนะครับวงเวียน มันเป็นเมื่อก่อนมีน้ำพุนะครับ ตอนนี้ก็ ไม่มีน้ำพุนะ เพราะว่าน้ำแห้งหรือว่าแบบเปลี่ยนรูปลักษณ์แบบใหม่นะบางครั้งเป็น โคมไฟมาติดตั้งนะ แต่ว่ามุมสวยนะถ้าดูใช้มีโดรนนะขึ้นไปข้างบนนะ มุมนี้สวยนะ FC มีตลาดผลไม้ทวีทรัพย์นะครับ แล้วก็ข้างหน้าหัวถนนหัววงเวียนนะเป็นโรงแรมเพรสิเดนต์นะโรงแรมนี่ฮะตรงนี้เลย เพรสิเดนต์นะมีสระว่ายน้ำเดี๋ยวนี้ปิดมาแล้วนะปิดเพรสิเดนต์ไอ้ปิดสระว่ายน้ำนะ เป็นที่จอดรถด้านหลังนะสิ ผมก็เวียนไปนะ เดี๋ยวไป FC คนไปโรงพยาบาลกรุงเทพแล้วกันนะ โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่นะ ก็หาดใหญ่จะมีโรงแรมโรงพยาบาลเอกชน3แห่งนะ ราชยินดี กรุงเทพแล้วก็อะไรต่อนะ ก็หลายหลายหลายเหมือนกันนะสิ นี่ลงเทศบาลนครหาดใหญ่ตรงนี้เลยนะฮะ เลยป้ายมีรถมา เป็นไงบ้างมุมมองของหาดใหญ่นะนี่ มีเสามโนราด้วยนะ FC กำลังจีบเล็บอยู่นะ FC แล้ว ก็ห่างกันประมาณนัก20 เมตรนะก็สวยงามนะแต่ว่าถ้าไม่ถี่เหมือนบางจังหวัดนะ ฟ้าวันนี้สวยนะฮะ FC นี่โรงเรียนนะหาดใหญ่วิทยาลัยนะยวนะ ข้างหน้าก็กราฟิกไรนะฮะ โอเคเราหยุดรอแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะเราก็ตรงไปนะครับ FC นี่เป็นอาคารโรงเรียน ห้างนะสยามนครินทร์นะ สไตล์โมเดิร์นนะ สไตล์ อิตาลีนะ FC ตามมาด้วยนะแคทนะ ตามมาด้วยอิซูซุนะฮะนี่ ตรงไปนะเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับโรงพยาบาลกรุงเทพนะนี่ก็ ใกล้จะถึงแล้วนะ คุณสามารถหา Google Map ได้นะ FC ผ่าน Google Map แล้วก็ เขาจะพาคุณไปตำแหน่งของที่คุณต้องการนะ FC เอาละฮะนี่ ข้างหน้าเป็น ไฟแดงนะ สี่แยกสามแยกเยื้องนะเป็นสี่แยก ถ้าตรงไปเลี้ยวเข้าทางขวานะก็ติดก็ถึงโรงพยาบาลกรุงเทพนะเดี๋ยวเราขอไป เบี่ยงทางขวาแล้วกันนะ FC